โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวอ่าเสียงท่อเจมนะครับอ่า เป็นท่อเจมไส้แข่งนะอ่าก่อนรีวิวอ่ามาดู ภาพลักษณ์รวมๆก่อนนะครับของรถ อ่ะดูชุดสีก่อนนะครับ ชุดสีอ่าเป็นของศูนย์นะของแท้ศูนย์เหรอ
Okay.
แล้วก็ปั๊มเป็นปั๊มอ่าเดิมศูนย์นะครับอ่าแล้วก็มีชิว Kevlar นะครับอ่า อะไรอะชิว Kevlar สามร้อยนะครับประมาณนี้ แล้วก็อ่าเป็นจานเบรกนะครับ เป็น จานเจาะลายตีนครับผม ก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบนี่แหละครับ ส่วนอะไรต่างๆก็ยังเป็นเดิมอยู่นะครับ รถเพิ่งออก อ่ะ แล้วก็อ่ามีเบาะแสงเมืองปทุมนะครับอ่าเป็นทรง น่าจะบางนะครับ แต่ไม่บางมาก เกือบบางมากเลย ก็ได้มาในราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับอ่ะ แล้วก็อ่ะทีเด็ดเลย ท่อเจม เป็นไส้แข็งทรงย่นนะครับ ของลูกเดิม
Okay.
เจ้าของรถเป็นไงแล้ววะ อ่ะเจ้าของรถ หยุดที่ มาสตาร์ทให้ฟังเลย เดี๋ยวให้ฟังเดินเบาก่อนนะครับผม เดินเบาก็จะประมาณนี้แหละ ก็ไม่ดังมาก เดี๋ยวจะมาเบิ้ลให้ฟังนะครับผม อ่าเดี๋ยวรอบตัดให้ฟังนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวครับ อ๋อ แสบหู รถเพิ่งออกนะหกพันโล ครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบาย
You can stand under my umbrella, Ella, Ella, eh, eh, eh. Under my umbrella, Ella, Ella, eh, eh, eh. Under my umbrella, Ella, Ella, eh, eh, eh. Under my umbrella, Ella, Ella, eh, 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 eh. These fancy things will never.